สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับทุกท่านนะครับอยู่กับป้อมประนอมนะครับวันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 17 มิถุนายน 2567 ตอนนี้เป็นเวลา 17 นาฬิกาโดยประมาณนะครับตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ที่ สะพานพระราม8นะครับด้านขาออก จากฝั่งนู้นนะครับเป็นด้านขาออกผมพอดีมา รับลมนะครับมาถ่าย ให้ท่านผู้ชมนะครับ ทางบ้านได้ดูกันนะครับ ทั้งวิว ทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ จุดนี้ใครที่ผ่านมานะครับก็ อย่าขึ้นนะครับถ้าเป็นมอไซค์ รถบรรทุกเขาห้ามขึ้นนะครับสะพานพระราม8เนี่ยเป็นคู่ขนานลอยฟ้าไป พุทธมณฑลนะครับเนี่ยตรงนี้เลยที่ตำรวจนะครับ จะอยู่จุดนี้ นะครับถ้าคุณขึ้นมาเมื่อกี้ก็โดนไปแล้ว1คันนะครับ ตรงบริเวณตรงเนี้ย ทุกคนเห็นหมวกไหมครับ นี่แหละครับหมวกตรงนี้ เขาจะไม่ใช่เขามาดักนะครับเป็นหน้าที่ของเขาอยู่แล้วนะครับหน้าที่ของ พี่ๆตำรวจอยู่แล้วเมื่อกี้นี้ผมมาจับกล้องนิดหนึ่งนะครับจับรถได้ไปเลย <laughs> ไม่รู้ว่าเขาเห็นผมหรือเปล่านะแต่ผมขึ้นมานะครับแป๊บเดียว ว่าจะได้เห็นอะไรดีๆนะครับ ให้ท่านผู้ชมดูต่อไปซะแล้วนะ นี่แหละครับภาพบรรยากาศนะครับช่วงเย็นๆแบบนี้ ในเมื่อตำรวจนะครับ ไปแล้วก็เอาบรรยากาศนะครับมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับนี่เป็น สะพานพระราม8นะครับ ช่วงเย็นๆแบบนี้ 7 นาฬิกาคนเลิกงานนะครับ นี่คือบรรยากาศ ยามเย็นนะครับรถค่อนข้างที่เยอะนะครับด้านขา เข้านี่เห็นไหมมีมอไซค์ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับเมื่อกี้นี้มีมอไซค์นะ ถ้าเจอตำรวจเมื่อกี้นี้เรียบร้อยนะโอ้นะครับ นี่ถ้ามาจอด ไม่ได้ครับนี่ครับ มีการมาจอดด้วยนะครับตรงนี้ครับ อันตรายมากนะครับไม่รู้ว่าเป็นชาวต่างชาติหรือชาวไทยนะครับ ก็ ไม่ควรนะครับ ที่จะนะครับขึ้นมาจอด แบบนี้นะครับแล้วก็มาถ่ายรูปนะครับถ้าถ่ายรูปอย่าทำนะครับ มันอันตรายแล้วก็ผิดกฎหมายด้วยครับจอดตรงนั้นอันตรายมากนะครับมีไหม อันตรายครับนี่ โอ้ อย่าทำนะครับแบบนี้พี่ๆตำรวจขึ้นมานะครับถ้าจังหวะเขาอยู่เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมลงมาเซลฟี่ครับ คือถ้าอยากจะถ่ายนะครับก็ต้องลงมาถ่ายเหมือนผมนะครับอย่าไปถ่ายบนสะพานแบบนั้นนะครับไม่รู้ว่าเป็นชาวต่างชาติหรือชาวไทยนะครับ3 คนนะครับ มี เป็นผู้หญิงด้วยนะครับ2 คน หมวกกันน็อกไม่ใส่แล้วก็ใส่คนเดียวนะครับแบบนี้อันตรายครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาตินะ แต่น่าจะไม่ใช่แบบผมว่าน่าจะต่างชาติเขาอาจจะไม่รู้นะครับแต่คนไทยก็ ควรที่จะบอกเขานะครับเห็นไหม อันตรายมากครับ อย่าหาทำนะครับแบบนี้ อย่าหาทำเลยอันตรายครับ เพิ่งเห็นนะครับ ลักษณะแบบนี้ก็อย่าทำแล้วกันนะครับด้วยความปรารถนาดีนะครับเรา ไม่มีเจตนาที่จะไปโอ้โทษที เจตนาที่จะไปถ่ายเขาพอดีเราเห็นพอดีนะครับแบบนี้นะครับอย่าทำนะครับถ้าเป็นชาวต่างชาติเขาอาจจะไม่รู้แต่เป็นคนไทยนะครับ ก็อย่าทำผิดกฎหมายอย่า ส่งผู้โดยสารบนสะพานแบบนี้ มันเป็น ทางยกระดับที่อันตรายมากๆนะครับชาวต่างชาติเขาอาจจะไม่รู้นะครับขอบอกไว้นะครับพี่ๆน้องๆ คนไทยแล้วกันนะครับชาวต่างชาติเขาไม่รู้นะครับถ้าเป็นนะแต่คนไทยก็ไม่สมควรนะครับ บอก ให้นะครับคนที่ขับ ไปจอดข้างล่างแล้วก็เดินขึ้นมาข้างบนดีกว่านะครับแต่เป็นการดีนะครับอันตรายมาก ให้ดูนะครับนี่คือบรรยากาศนะครับบรรยากาศแบบยามเย็นเนาะ เอา ไม่มีอะไรให้ดูก็บรรยากาศเรือนะครับอ่าวเรือ นี่ครับยามเย็น ชาวต่างชาติครับที่ลงเมื่อกี้นี้นะครับ ไม่รู้ว่าเป็น ใช้บริการ โปรแกรมอะไรนะครับ ที่ให้ลูกค้าลงนะครับ เป็นชาวต่างชาตินะครับ ลงมาเมื่อกี้นี้นี่อยู่ข้างๆผมเลย เพราะว่าพูดภาษาไม่ใช่คนไทยนะครับ ลงมาเมื่อกี้นี้อันตรายมากครับดีแล้วก็ถือว่าปลอดภัยแล้วนะครับ สำหรับชาวต่างชาตินะครับ สองท่านนะครับที่มา <laughs> เขาก็มาเขาไม่รู้หรอกครับเขาไม่รู้เรื่องหรอกครับ ชาวต่างชาติ ก็ฝากแล้วกันนะครับ ฝากคนไทยนะครับ ดูแลหน่อยนะครับ ดูแลใส่ใจนักท่องเที่ยวหน่อยนะครับ อย่าปล่อยนะครับทำแบบนี้ให้เขาขึ้นมาแบบนี้อันตรายมากๆนะครับ เมื่อกี้นี้ถือว่าโชคดีไปตำรวจไปพอดีนะครับ ที่ผมมา อากาศเย็นดีครับทุกคนครับนี่คือวิวนะครับช่วงเย็นๆแบบนี้สะพานพระราม8ครับ ผู้คนก็มาถ่ายรูปกันค่อนข้างที่เยอะตำรวจก็ทำงาน ส่วนผมก็มานะครับมาชม ทั้งชมการทำงานของเจ้าที่ตำรวจทั้งมานะครับชมวิวนะครับชมวิววิวดีมากครับช่วงนี้นะ <laughs> มี ผู้คนนะครับมา เดินเล่นนะครับเดินออกกำลังกายค่อนข้างที่เยอะ สิ่งที่ ทุกคนอยากจะดู ที่ผมลงมาไม่ใช่อะไรนะครับก็คือตำรวจนะครับพี่ตำรวจเขาปฏิบัติหน้าที่นะครับอย่าด่าเขานะครับแต่ด้วยความนะครับเคารพกันทุกๆคนนะครับ ผมมาถ่ายนะครับเพื่อจะนำเสนอไม่ให้คนนะครับ กระทำความผิดขึ้นมาบนสะพานแบบนี้เดี๋ยวโดนจับก็ไปด่าเจ้าที่ตำรวจอีกนะครับอย่าหาทำนะ ก็ไม่ได้ดักนะครับเป็นการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าที่ตำรวจจราจรกลางนะครับคู่ขนานลอยฟ้า ก็จะดูแลนะครับ คนที่ใช้รถใช้ถนนนะครับใครที่ฝ่าฝืนกฎหมายกฎจราจร ก็อย่าหาทำครับ มีหลายจุดนะครับที่เป็นหมวกแบบนี้ที่เป็นหมวกนี้หลายจุดมาก ไล่ไปเลยครับ1 2ประมาณ 3-4 จุดนะครับบนข้างบนนะครับ แต่ตอนนี้ป้อมมายืนอยู่เกือบจะเป็น ชั่วโมงแล้วนะครับไม่เห็น ในการจับกุมนะครับตอนนี้ แต่จับไปแล้วคันหนึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะให้ทุกคนนะครับเห็นนะครับภาพไปด้วยกันนะครับว่า ถ้าขึ้นมาต้องโดนยังไงบ้างอะไรบ้างประมาณนี้นะครับ จากที่สุกษัตริย์นะครับ สุกษัตริย์ขึ้นมาจะเป็น มีป้ายบอกนะครับป้ายห้ามรถบรรทุก ห้ามรถบรรทุกแล้วก็ ห้ามรถจักรยานยนต์นะครับขึ้นมาชัดเจนนะครับอันนี้ขอบอกนะครับว่า ชัดเจนมีป้ายนะครับ แล้วก็อย่ามาด่าผมนะครับสำหรับ ไอ้หมาละ ผมมานำเสนอนะครับให้ทุกคนนะครับเคารพกฎหมายเคารพกฎจราจรแค่นี้แหละนะครับผมก็อิ่มใจแล้วนะครับที่มาประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องนะครับเคารพกฎหมายเคารพกฎจราจรไม่กระทำความผิดนะครับ ในเมื่อทุกคนนะครับบอกต่อแชร์บอกต่อกันนะครับจะได้รู้นะครับไม่ใช่รู้เท่าทันนะรู้กฎหมายรู้กฎจราจร มันไม่สามารถที่จะขึ้นมาได้นะครับ ยกเว้นสกูตเตอร์นะครับขึ้นมาเมื่อกี้นี้ ช่วงเวลานี้ก็เป็นเวลา 17 นาฬิกากว่าๆนะครับ รถก็ค่อนข้างที่เยอะด้านขาออกครับคนก็เลิกงาน ครับรถใช้จำนวนมาก ก็ระมัดระวังครับสำหรับใครที่ขึ้นมาแล้วนะอย่าชนเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วกันนะครับ อันตราย น้อยมากครับ ด้านหลัง รถก็ถือว่าใช้ความเร็วได้ดีนะใช้ความเร็วได้ดีมากนะครับวันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับ จันทร์ที่ 17 มิถุนายน 2567 ตอนนี้เป็นเวลา 17 นาฬิกา 20 นาทีโดยประมาณ รถก็ คล่องตัวนะครับถือว่าคล่องตัว พี่ตำรวจนี่ครับก็ ไปพุทธมณฑลนะครับช่องสองช่องจราจรลงอรุณอมรินทร์ก็ตรงนี้เลยถ้าไปศิริราชไปสักหน่อยจะเห็นนะครับทางลงศิริราช นานๆจะมีรถนะครับหลุดขึ้นมาก็คือรถมอเตอร์ไซค์นะครับที่จะหลุดขึ้นมา บอกเลยครับ เจ้าที่ตำรวจนะครับ จับได้แน่ๆนะครับถ้าขึ้นมานะ ผมจะนำเสนออยู่ประจำนะครับไม่ใครกระทำความผิดกฎหมายนะครับ ไม่แนะนำให้ใครกระทำความผิดด้วยนะครับสำหรับนักพจน์บานเย็นเรา ดูบรรยากาศไปครับบรรยากาศยามเย็น ตะวันกำลังจะลับฟ้านะครับนี่ความสวยงามทางทิศตะวันตกพอดีเลยนะครับที่ตำรวจอยู่นะย้อนแสงเลยนะครับเนี่ยถ่ายรูปแบบย้อนแสงนะครับ ไม่เห็นภาพยังไงก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ บ้านผมเอิ้นว่าบ่ค่อยหมานนี่แบบนั้นเลย บ้านผมเอิ้นว่าบ่ค่อยหมานเลย แต่นะครับตำรวจเขาก็ไม่อยากจะให้ขึ้นหรอกนะครับ พี่ๆตำรวจเขาจราจรกลางเขาก็ไม่อยากให้ขึ้นมาหรอกขึ้นมานะครับก็อย่าบ่นแล้วกันนะครับโดนใบสั่ง <laughs> โดนไปว่าไม่น่าจะต่ำกว่า500นะขึ้นมาตรงนี้นะครับ อย่าหลงขึ้นมานะครับท่านผู้ชมครับถ้าขึ้นมาแล้วก็เจอแน่นอนนะครับนี่ นะครับเจ้าที่ตำรวจนะครับจะข้ามไปข้ามมานะครับ เราก็ทำงานกันแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ช่วงเย็นๆนะครับ 17 นาฬิกาเนี่ยรถกำลังเลิกงานใครที่ ไม่รู้ต้องรู้นะครับ ไม่รู้ไม่ได้นะครับเพราะว่าเจ้าที่ตำรวจนะครับ ยืนดักนะครับ ซุ่มจับ ไหม <laughs> ไม่ใช่นะครับซุ่มจับนะครับพี่ๆเขามาทำงานปกติครับเขาจะอยู่ตามนะครับเป็นหมวกนะครับตรงนี้เป็นป้อมเล็กๆนะครับที่มี หมวกจราจรนะครับเป็นสีขาวส้ม ที่อยู่ตรงโน้นนะครับด้านหน้าของเรา ตรงนี้จะเป็นด้านขาเข้านะครับด้านขาเข้าจากวิสุทธิกษัตริย์หรือ แยกจปร.มุ่งหน้าไปพุทธมณฑล ถ้าลงซ้ายก็อรุณอมรินทร์นะครับตรงไปอีกนิดหน่อยก็เป็นศิริราชครับศิริราช ไม่ว่าจะเป็นทางพุทธมณฑลนะครับขึ้นช่วง พุทธมณฑลสาย3ก็จะมีนะครับป้อมแล้วก็ขึ้นตรง สายใต้ครับถนนกาญจนาจะมีอีกป้อมแบบนี้อีกนะครับ ก็ต้องนะครับอย่าฝ่าฝืน สัญญาณจราจรนะครับป้ายห้ามป้ายเตือนต่างๆต้องดูนะครับ สำหรับพี่ๆน้องๆนะครับที่ขี่รถจักรยานยนต์ขึ้นมาแล้วก็รถบรรทุกครับห้ามขึ้นนะครับป้ายมีบอกนะครับชัดเจน เป็นจราจรกลางนะครับเขตรับผิดชอบของจราจรกลางนะครับที่ ขณะนี้กำลังทำหน้าที่นะครับ ไปต่อไม่ได้นะครับก็ต้องลงตรงนี้นะครับ นี่คนไม่รู้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ส่วนมากถ้าใครรู้ก็คงจะไม่นะครับทำผิดกฎจราจร อันตรายครับเนี่ยพี่ตำรวจเขาก็ บริการนะครับแบบนี้ ครับ ต้องช่วยแชร์บอกต่อกันครับเป็นสิ่งที่ดีนะครับถ้าบอกต่อแล้วก็ คงจะไม่โดนจับนะครับ ไปแล้วนะครับ จน ป้อมประนอมจนเจอนะครับ เพราะว่า ผมอยากจะให้ทุกคนเห็นนะครับ ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจับจริงนะครับ ขึ้นมา ฝั่งตรงนู้นนะครับ จะเป็นแยกจปรนะครับ ขึ้นมาหรือแยกวิสุทธิกษัตริย์ แยกวิสุทธิกษัตริย์ขึ้นมาไม่ได้ต้องเป็นแยกจปรนะครับ ข้ามแยกวิสุทธิกษัตริย์ขึ้นมา อันนี้เป็นด้านขา เป็นขาออกแล้วกันนะครับ ช่วงเวลาคนกำลังเลิกงานแบบนี้นะครับ รถก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ ก็ต้องระมัดระวังนะครับ ใครที่ใช้รถใช้ถนน เวลาเนี่ยเห็นไหม มอไซค์ขึ้นมาเนี่ยอันตรายมากนี่ขึ้นไปแล้วนะครับ บางทีเขาจะขึ้นมาฝั่งนู้นนะครับ บางทีจะมีตำรวจดักอยู่ฝั่งนู้นอีกนะครับ จะใช้คำว่าดักก็ไม่ได้เชิงขนาดนั้นนะครับ เป็นการปฏิบัติหน้าที่ของพี่ๆตำรวจดีกว่านะครับ <laughs> เนาะ ด้วยความสุภาพกันทุกคนนะครับ ผมป้อมประนอมนะครับ ก็อยากจะมานำเสนอเรื่องราวที่เกิดขึ้นแบบนี้นะครับ ให้ทุกคนได้รู้จักรักษากฎหมาย รู้จักรักษากฎจราจรนะครับ ไม่กระทำความผิดใดๆทั้งสิ้นนะครับ ต่อกฎหมาย ผมป้อมประนอมนะครับ จากสมาคมนักรบด่านเถื่อน ต้องขอกลับลาเพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็กดแชร์นะครับ ไปให้ประชาชนคนไทยทั่วประเทศนะครับ เวลามากรุงเทพมหานครนะครับ ใช้รถใช้ถนนอย่างมีความสุขกับป้อมประนอมนะครับ ผม ต้องขอกลับลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ